สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ก็มาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษา อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ วันนี้ครูยี่จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของป้ายเตือนแล้วก็สัญญาณไฟที่ เราควรรู้นะคะทำไม ถึงควรรู้นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปครูยี่มีคำตอบให้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะครูยี่ก็อยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยเคยเห็นสัญญาณไฟจราจรหรือว่าป้ายเตือนต่างๆตามที่ไหนบ้างนะคะอ่ะรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ครูดูหน่อยนะคะครูอยากรู้ว่าเราเนี่ย มีความรู้แล้วก็รู้จักป้ายสัญญาณจราจรหรือว่าป้ายเตือนต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ อ่ะถ้าคอมเมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยค่ะ เครื่องหมายจราจรนะคะเครื่องหมายจราจรหมายถึงสัญลักษณ์ทางจราจรที่ใช้ในการควบคุมการจราจรมักเป็นสัญญาณแสงหรือป้ายนะคะ มักมีจุดประสงค์เพื่อกำหนดบังคับการเคลื่อนตัวของการจราจรนั่นเองนะคะการจอดหรืออาจจะเป็นการเตือน หรือแนะนำทาง จราจรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสัญญาณไฟจราจรโดยทั่วไปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสัญญาณไฟสามสีนะคะมีสีอะไรบ้าง สี แดงอ่าสีส้มแล้วก็สีเขียวใช่ไหมคะติดตามทางแยกต่างๆนะคะเพื่อควบคุมการจราจรตามทางแยกนั่นเองนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะก็คือสัญญาณไฟจราจรนะคะสีแดงหมายถึงอะไรคะหมายถึงให้เราหยุดรถนั่นเองนะคะส่วนสีเหลืองนะคะก็คือให้รถเนี่ยระวังเตรียมหยุดนั่นเองนะคะ แล้วก็สีเขียวก็คือให้รถเนี่ยสามารถไปได้นั่นเองนะคะสามารถขับไปได้นะคะเมื่อเจอทางแยกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูสัญญาณไฟคนข้ามกันค่ะสีแดงหมายถึงอะไรคะก็คือห้ามข้ามรอให้รถหยุดก่อนแล้วค่อยข้ามนั่นเองนะคะส่วนสีเขียวข้างล่างนะคะหมายถึง ข้ามถนนได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูป้ายเตือนกันค่ะความหมายของป้ายเตือนก็คือป้ายจราจรที่มีความหมายเตือนผู้ใช้เส้นทางให้ทราบล่วงหน้าถึงสภาพเส้นทางหรือข้อมูลที่เกิดขึ้น ข้างหน้านั่นเองนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ก็คือสิ่งที่กำหนดขึ้นนะคะใช้เพื่อให้หมายความแทนอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองเนาะหรือข้อมูลที่เกิดขึ้นข้างหน้าซึ่งอาจจะเป็นอันตรายเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยระมัดระวังตนเองในการขับขี่หรือโดยสารแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะคะความหมายของป้ายต่างๆนะคะหนึ่งป้ายบังคับการจราจรนะคะก็คือป้ายสัญลักษณ์ถ้านักเรียนเห็นสัญลักษณ์กลมๆนะคะอ่าสีแดงนะคะหมายถึงป้ายห้ามจอดนะคะอย่างในภาพนี้นะคะอ่าต่อไป ป้ายแสดงทางข้ามนะคะอันนี้ก็คือสามารถข้ามถนนได้นะคะป้ายนี้จะอยู่ตามทางม้าลายนั่นเองนะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราสามารถเดินข้ามถนนได้นะคะหากไม่มีสะพานลอยแต่ถ้ามีสะพานลอยให้นักเรียนเลือกเดินขึ้นสะพานลอยก่อนนะคะแต่ถ้าไม่มีสะพานลอยก็ให้นักเรียนหาสัญลักษณ์นี้นะคะเพื่อที่จะข้ามถนนนั่นเองนะคะเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะต่อไปนะคะป้ายนี้นะคะอ่าป้ายเขียนคำว่า stop หรือว่าหยุดที่เป็นภาษาไทยนะคะก็คือป้ายให้เราหยุดนั่นเองนะคะแสดงให้เห็นว่ารถทุกชนิดเนี่ยจะต้องหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงให้เคลื่อนต่อไปได้นะคะด้วยความระมัดระวังนั่นเองต่อไปนะคะอันนี้คือป้ายห้ามเข้านะคะป้ายนี้ห้ามไม่ให้รถทุกชนิดนะคะเข้าไปในที่ที่ติดป้ายนะคะหากไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายนะคะจะถูกจับหรือปรับได้นั่นเองนะคะต่อไปนะคะเป็นป้ายให้เลี้ยวขวานะคะป้ายนี้คือป้ายบังคับให้เลี้ยวขวาหรือกลับรถในเขตทางที่ติดตั้งป้ายนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือป้ายห้ามเลี้ยวขวานะคะบังคับว่าห้ามเลี้ยวขวาเด็ดขาดนะคะอ่าอันนี้ก็เหมือนป้ายข้างบนนะคะก็คือป้ายบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะคะส่วนอันนี้ก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะคะต่อไปก็เป็นป้ายห้ามแซงนั่นเองนะคะห้ามให้รถที่ห้ามให้รถวิ่งมาแซงกันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะอันนี้เป็นป้ายคือห้ามให้เรากลับรถบริเวณที่มีป้ายนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะเป็นป้ายบังคับใช้ในสถานที่ต่างๆบ้างนะคะอันนี้คือป้ายห้ามสูบบุหรี่นะคะป้ายห้ามสูบบุหรี่เนี่ยเป็นป้ายบังคับในเขตทางที่ติดตั้งป้ายหากไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายนั่นเองนะคะป้ายนี้นะคะจะพบบ่อยๆนะคะตามสถานที่สาธารณะหรือว่าตามห้างสรรพสินค้านะคะหรือว่าบริษัทต่างๆนะคะอ่าก็จะมีป้ายห้ามนะคะในส่วนที่เป็นสาธารณะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือป้ายห้ามใช้เสียงนะคะให้ งดใช้เสียงนะคะ ส่วนมากจะเจอตามโรงหนังห้องสมุดนะคะอ่าเวลาเราไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยก็จะมีป้ายตามสถานที่สาธารณะนะคะห้องสมุดแล้วก็ใช้เสียงคุยกันเบาๆนะคะอย่าส่งเสียงดังนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือป้าย ห้ามทิ้งขยะนั่นเองนะคะในบริเวณที่ตั้งหรือว่าติดป้ายหากไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายหรือถูกปรับนั่นเองนะคะถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ก็คือห้ามไปทิ้งบริเวณนั้นนะคะนักเรียนไม่ฉะนั้นเราจะถูก ตำรวจจับนะคะแล้วก็ปรับได้นะคะต้องจ่ายค่าปรับที่โรงพักนั่นเองนะคะ อ่าส่วนมากป้ายนี้จะเจอตามสวนที่สวนสาธารณะนะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็จะมีนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูป้ายเตือนต่างๆกันบ้างนะคะเป็นป้ายที่เตือนเพื่อให้ปฏิบัติตามนะคะเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่ได้บังคับนะคะป้ายนี้นะเตือนเพื่อความปลอดภัยเราเฉยๆแต่เขาก็ไม่ได้บังคับมาโอเคอ่ะป้ายนี้นะคะจะเป็นป้ายแสดงเขตไฟฟ้าแรงสูงนะคะป้ายนี้ให้ระวังอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงของโรงงานอุตสาหกรรมในเขตทางที่ติดตั้งป้ายนะคะพื้นที่ต่างๆนะอย่างเช่นเสาไฟที่มันอาจจะมีไฟรั่วไฟช็อตอะไรเงี้ยเขาก็จะมีป้ายนี้ไปติดตั้งนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นป้ายสัญญาณไฟจราจรนะคะที่ครูให้ดู ก่อนหน้านี้นะคะป้ายนี้เตือนให้ทราบว่าข้างหน้าเนี่ยมีสัญญาณไฟจราจรนะคะขับขี่ผู้ขับขี่ควรเตรียมปฏิบัติตามสัญญาณไฟนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นป้ายทางหนีไฟป้ายนี้แสดงออกทางฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟไหม้พื้นที่จะวิ่งเอาตัวรอดและไม่ให้เกิดการเสียชีวิตต่อผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ผู้อื่นได้รับรู้นั่นเองนะคะถ้าเกิดไฟไหม้นะคะให้นักเรียนหาสัญลักษณ์นี้นะคะแล้วก็วิ่งไปที่ ป้ายนี้เลยนะคะเราก็จะปลอดภัยนะคะป้ายนี้ก็จะพบบ่อยๆเลยก็คือโรงหนังตามคอนโดต่างๆก็มีป้ายหนีไฟอาคารสูงตามบริษัทต่างๆนะคะก็จะมีป้ายเนาะถ้าอาคารสูงๆเนี่ยเขาก็จะมีป้ายมีบันไดสำหรับทางหนีไฟเขาเวลาไฟไหม้เนี่ยเขาจะมาให้ขึ้นลิฟต์นะคะเขาจะตัดไฟเลยนะถ้าสมมุติเราวิ่งขึ้นลิฟต์เขาตัดไฟเราค้างอยู่ในลิฟต์ได้เราอาจจะโดนไฟคลอกตายก็ได้นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะเป็นป้ายอะไรคะเคยเห็นไหมอันนี้คือป้ายโรงเรียนนั่นเองนะคะระวังเด็กเนาะอ่ะป้ายโรงเรียนระวังเด็กนะคะเนื่องจากข้างหน้ามีโรงเรียนผู้ขับขี่จะต้องขับให้ช้าลงแล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะอ่า ต่อไปนะคะเป็นป้ายเขตชุมชนลดความเร็วนะคะป้ายนี้เตือนให้ทราบว่าควรลดความเร็วนะคะในขณะขับผ่านชุมชนนะคะเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะขับขี่ด้วยความปลอดภัยขับ ช้าๆนะคะเพื่อที่จะ ปลอดภัยแก่ตัวเราแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นป้ายระวังลื่นนะคะป้ายนี้เตือนให้เดินทางอย่างระมัดระวังนะคะอันตรายจากพื้นลื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้ายนั่นเองนะคะ ส่วนมากจะเจอตาม ห้างหรือว่าพื้นอาคารอย่างเงี้ยค่ะที่คนแม่บ้านเขาไปทำความสะอาดเนี่ยเขาก็จะถูพื้นแล้วเขาก็จะติดตั้งป้ายตรงนี้ไว้นะคะก็คือไม่ให้เราเดินผ่านเพราะว่าถ้าเดินผ่านเราก็อาจจะลื่นแล้วก็หกล้มได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอป้ายนี้ให้นักเรียนเดินอ้อมนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดแล้วเนาะเนื้อหาครูยี่ก็พยายามหาป้ายสัญลักษณ์ต่างๆมาให้นักเรียนดูนะคะแต่ไม่รู้ว่านักเรียนจะจำได้หรือเปล่านะคะแล้วก็ต่อไปครูยี่ก็มี คลิปวิดีโอนะคะความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟมาให้เรา ดูเป็นความรู้เกี่ยวกับสัญญาณเตือนต่างๆนะคะมาให้เราดูเพิ่มนะคะนอกเหนือจากที่ครูยี่ได้นำมาให้เราดูนะคะเพื่อที่เราจะได้จำได้แล้วก็ปฏิบัติได้นั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ป้ายหยุด ความหมาย รถทุกชนิดต้องหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงให้รถเคลื่อนต่อไปด้วยความระมัดระวัง ป้ายห้ามเข้า ความหมาย ห้ามไม่ให้รถทุกชนิดเข้าไปในทางที่ติดตั้งป้าย
ป้ายห้ามแซง ความหมาย ห้ามไม่ให้ขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย
ป้ายให้ทาง ความหมาย รถทุกชนิดต้องระมัดระวังและให้ทางแก่รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้าผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัย จึงให้รถเคลื่อนต่อไปได้
ป้ายห้ามเลี้ยวขวา ความหมาย ห้ามไม่ให้เลี้ยวรถไปทางขวา ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ความหมาย ห้ามไม่ให้เลี้ยวรถไปทางซ้าย
ป้ายห้ามรถบรรทุก ความหมาย ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามใช้เสียง ความหมาย ห้ามไม่ให้ใช้เสียงสัญญาณ หรือทำให้เกิดเสียงที่ก่อการรบกวนด้วยประการใดๆ ในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามจอดรถ ความหมาย ห้ามไม่ให้จอดรถทุกชนิด ระหว่างแนวนั้นเว้นแต่การรับส่งคน หรือสิ่งของชั่วขณะ ซึ่งต้องกระทำโดยมิชักช้า ป้ายห้ามหยุดรถ ความหมาย ห้ามมิให้หยุดรถหรือจอดรถทุกชนิด ตรงแนวนั้นเป็นอันขาด ป้ายทางโค้งซ้าย ความหมาย ทางข้างหน้าโค้งไปทางซ้าย ให้ขับรถให้ช้าลงพอสมควร และเดินรถชิดด้านซ้ายด้วยความระมัดระวัง ป้ายทางโค้งขวา ความหมาย ทางข้างหน้าโค้งไปทางขวา ให้ขับรถให้ช้าลงพอสมควร และเดินรถชิดด้านขวา ด้วยความระมัดระวัง
ป้ายทางขึ้นลาดชัน ความหมาย ทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันขึ้นเขา หรือขึ้นเนินสันเขา หรือสันเนิน อาจกำบังสายตาไม่ให้มองเห็นรถที่สวนมา ให้ขับรถให้ช้าลง และเดินรถใกล้ขอบทางด้านซ้ายให้มาก กับให้ระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนทางมา ป้ายทางลงลาดชัน ความหมาย ทางข้างหน้าเป็นทางลาดลงเขาหรือลงเนิน ให้ขับรถให้ช้าลง เดินรถใกล้ขอบทางด้านซ้ายให้มาก และผู้ขับรถไม่ควรปลดเกียร์หรือดับเครื่องยนต์เป็นอันขาด ในกรณีที่เป็นทางลงเขา
ป้ายจุดกลับรถ ความหมาย ทางข้างหน้าจะมีที่กลับรถ
ป้ายระวังคนข้ามถนน ความหมาย ทางข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้ามถนน หรือมีหมู่บ้านราษฎรอยู่ข้างทาง ซึ่งมีคนเดินข้ามไปมาอยู่เสมอ ให้ขับรถให้ช้าลงพอสมควร และระมัดระวังคนข้ามถนน ถ้ามีคนกำลังเดินข้ามถนน ให้หยุดรถ ให้คนเดินข้ามถนนไปได้โดยปลอดภัย
ป้ายระวังสัตว์ ความหมาย ทางข้างหน้าอาจมีสัตว์ข้ามทาง ให้ขับรถให้ช้าลง และระมัดระวังอันตรายเป็นพิเศษ ป้ายแนะนำล่วงหน้า ความหมาย ป้ายบอกทางล่วงหน้า ป้ายบอกจุดหมายปลายทาง ความหมาย บอกจุดหมายปลายทาง ป้ายบอกระยะทาง ความหมาย บอกระยะทางเพื่อให้ทราบว่าอีกกี่กิโลเมตรจะถึงที่หมาย ป้ายทางตัน ความหมาย ทางข้างหน้าเป็นทางตัน ป้ายโรงพยาบาล ความหมาย ทางข้างหน้าเป็นโรงพยาบาล
โอเคค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับ คลิปวิดีโอที่ครูยี่นำมาให้ดูโอมีป้ายสัญญาณจราจรแล้วก็สัญญาณเตือนต่างๆมากมายใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ก็จำได้เท่าที่จำได้จำได้เท่าที่สำคัญก่อนนะคะ อย่างเช่นไฟแดงไฟเขียวอ่าไฟเหลืองคืออะไรนะคะอ่าป้ายคนข้ามถนนเป็นยังไงเขตอ่าป้าย โรงเรียนเขตระวังเด็กอ่ะอันนี้คือพื้นฐานที่เราต้องจำนะคะ ที่เหลือก็ค่อยๆเรียนรู้ไป เดี๋ยวเราก็จะสามารถจำได้เองแล้วก็สามารถรู้ได้เองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูยี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ